ร้อนจังเลยทำไมวันนี้อากาศร้อนจังนะ
สวัสดีค่ะครูอ้อย
สวัสดีค่ะครูอ้อมร้อนจังเลยนะคะครูอ้อมทำไมเวลากลางวันถึงได้ร้อนแบบนี้ล่ะคะ
โอ้ที่อากาศร้อนแบบนี้เพราะว่าช่วงเวลากลางวันนะคะจะมีแสงแดดจากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะครูอ้อย
แล้วเวลากลางคืนทำไมไม่ร้อนเท่ากลางวันเลยล่ะคะ
แหมครูอ้อยสงสัยใช่ไหมคะมาค่ะครูอ้อมมีคลิปนิทานเกี่ยวกับกลางวันกลางคืนมาให้ชมกันด้วยนะคะไปชมกันไหมคะ
ไปค่ะ
มะลิจอมแก่นตอนกลางวันกลางคืน
จะมืดแล้วค่ะลูกกลับบ้านกันนะ
มะลิยังไม่อยากกลับเลยค่ะ
งั้นวันนี้เราอยู่เล่นที่นี่จนมืดเลยไหม
เย้
พ่ออยู่จนค่ำจะดีหรอ
เราอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรหรอก อากาศวันนี้ก็สบาย ลมพัดเย็น
<sighs>
คุณแม่ไม่อยากอยู่เหรอคะ
แม่กลัวยุงกัดนะลูก พอตกค่ำก็จะมีแมลงหลายๆชนิดมาเยอะแยะเลย
ตอนกลางคืนมีตัวอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวเราคอยดูกันนะ
คุณพ่อนกค่ะนกเต็มเลย
นกพวกนี้ออกหากินตอนเช้า พอตกเย็นนกก็จะบินกลับรัง รังคือบ้านของนก กลับไปนอนหลับพักผ่อน พอแสงอาทิตย์ค่อยๆสว่างตอนเช้า นกก็จะลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วออกบินหากินตอนเช้า นกที่ตื่นเช้าจะเจอหนอนตัวโต ถ้านกตัวไหนนอนตื่นสาย หนอนก็จะไม่มีเหลือให้กิน
ทำไมล่ะคะ
ก็นกที่ตื่นแต่เช้าเอาไปกินหมดแล้วไงลูก
มะลิตื่นสายได้มะลิไม่กินหนอนค่ะ
<laughs> แต่ถ้ามะลิตื่นสายพ่อก็แย่งขนมที่คุณย่าเตรียมไว้ให้แต่เช้าเอาไปกินหมดนะ
คุณพ่ออ่ะ
ขนมที่เหลือจากใส่บาตรตอนเช้าไงพ่อกับแม่พูดเล่นย่าเก็บไว้ให้มะลิกินคนเดียวจ้า
ฮิ
นอกจากนกที่ตื่นตอนเช้ายังมีสัตว์อีกมากมายเลยนะ รวมทั้งต้นไม้ด้วย
ต้นไม้นอนหลับด้วยเหรอคะ
ต้นไม้ก็ต้องการการพักผ่อนนะ มาลิดูดอกไม้พวกนี้นะ พอแสงอาทิตย์หายไป ดอกไม้ก็จะหูบกลีบลง
ดูพระอาทิตย์สิจะตกดินแล้ว
ตอนนี้ก็มืดแล้ว เป็นเวลาของดวงจันทร์ ดวงดาว แล้วก็สัตว์กลางคืน
ทำไมล่ะคะ
มีสัตว์มากมายออกหากินกลางคืน เพราะจะได้ไม่ต้องแย่งอาหารกัน แล้วก็สัตว์เหล่านี้จะหูไวตาไว มองเห็นได้ดีในความมืด
มีตัวอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่นค้างคาว นกฮูก นกฮูกก็จะอยู่ในโพรงไม้ ตามันโตมากๆ แสงสว่างทำให้มันแสบตา ตอนกลางวันนกฮูกก็จะนอนหลับอยู่ในบ้านของมัน พอพระอาทิตย์ลับฟ้า แสงค่อยๆมืดลง นกฮูกก็จะลืมตาตื่น ตาโตๆจะมองเห็นได้ดีในความมืด แล้วก็ออกหากิน
แล้วนกฮูกกินอะไรคะ
นกฮูกชอบกินหนูที่สุด หนูก็เป็นสัตว์หากินกลางคืนเช่นเดียวกัน พอเริ่มมืด เจ้าหนูก็ออกหาอาหารกิน มันก็จะเดินออกมา ถ้าเจ้านกฮูกเห็นแล้วก็ หนูโดนจับกินแน่นอน
มะลิดูสิแมลงมาเต็มเลย
คุณแม่ค่ะคุณแม่นั่นตัวอะไรคะ
ค้างคาวไง มันกินแมลงแล้วก็กินผลไม้สุกตามต้นไม้
มีตัวอะไรอีกคะที่ออกมาตอนกลางคืน
ก็มีทั้งกระต่าย งู เม่น เสือ หมาป่า กบ ลิงลม ชะมด อีเห็น โอ้ย อีกเยอะแยะมากมายเลยลูก
โห มะลิแทบจะไม่รู้จักซักกับตัว
เวลาที่เรากำลังนอนหลับ ก็มีอีกมากมายหลายชีวิตกำลังตื่น
แล้วทำไมคนเราไม่ตื่นกลางคืนล่ะคะ
จริงๆ แล้วแสงแดดมีประโยชน์มากนะ คนเราต้องใช้ประโยชน์จากแสงแดด เช่นทำให้เรามองเห็น ให้ความร้อน และทำให้ร่างกายแข็งแรง
แข็งแรงยังไงคะ
ก็แสงแดดมีวิตามินดีที่ทำให้กระดูกแข็งแรงไงลูก
ต้องแดดตอนเช้าๆกับตอนเย็นๆนะ ช่วงนั้นเหมาะกับการออกมาเล่นโดนแดดที่สุดเลย
แล้วตอนอื่นล่ะคะ
มันร้อนเกินไปลูก จะทำให้เราไม่สบายได้
นั่นนั่นพระจันทร์
เห็นกระต่ายบนดวงจันทร์ไหม
เจ้ากระต่าย มืดแล้วก็ออกมากับพระจันทร์
บ๊ายบายกระต่ายน้อย คืนนี้มะลิไปนอนก่อนนะคะ ฝากกระต่ายดูแลเพื่อนๆตอนกลางคืนด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะกระต่าย
หลับฝันดีนะเด็กๆ
เมื่อพระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าไปเป็นเวลากลางคืน และพระอาทิตย์จะหมุนกลับมาใหม่เป็นเวลากลางวัน โลกมีกลางวัน กลางคืน เวลาที่เรากำลังหลับนั้น มีอีกหลายชีวิตที่กำลังตื่น
นิทานจบแล้วนะคะเด็กๆ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงเกิดกลางวันกลางคืน ก่อนอื่นเรามารู้จักลักษณะของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์กันก่อนนะคะ ลักษณะของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์จะปรากฏในเวลากลางวัน เป็นรูปทรงกลมให้แสงสว่างและความร้อนแก่โลก ลักษณะของดวงจันทร์ ดวงจันทร์จะมีลักษณะกลม ผิวขรุขระ มีแสงนวลนวล บางครั้งจะมีลักษณะเป็นเสี้ยว ดวงจันทร์ได้แสงสว่างจากดวงอาทิตย์
เรามาเรียนรู้กันนะคะว่าทำไมถึงเกิดกลางวันกลางคืน กลางวันและกลางคืนเกิดขึ้นได้ เพราะโลกหมุนรอบตัวเองตลอดเวลา โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ ใช้เวลา1วัน และในขณะเดียวกันหมุนรอบดวงอาทิตย์ไปด้วย เมื่อโลกหมุนไปสู่ทิศที่มีดวงอาทิตย์ ซีกโลกด้านที่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์จะเป็นเวลากลางวัน แล้วซีกโลกที่อยู่ด้านตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์ จะอยู่ในเงามืด ไม่ได้รับแสงสว่าง จะเป็นเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ
เป็นไงบ้างคะครูออย ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกลางวันกลางคืนไปแล้ว ว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้าง
เข้าใจแล้วค่ะครูอ้อม
เด็กๆคะมาติดตามชมคลิปต่อไปของคุณครูกันนะคะ ว่าจะมีอะไรมาให้เด็กๆชมอีก บ๊ายบายค่ะ